ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของแม่จุ๋มด้วยครับเด้ออยู่บ้านนาล้อมครับผมอำเภอโนนสังครับผมจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมมื้อนี้สิเปิดหลายตัวด้วยครับเด้อมีฮอดร้อยสี่สิบแปดก็มีครับผมเดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปชมครับผมไปชมน้ำกันเลยครับผมไปเลยครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อยู่
อยู่บ้านนาล้อมค่ะ
บ้านนาล้อม
จ้าตำบลหนองเรือ
อำเภอ
ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสัง
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
จังหวัดหนองบัวลำพู
นี่ครับผมแม่นี่ชื่อว่าจังไดครับนี่
แม่ทองแม่จ้าแม่เหลืองทอง
แม่ทอง นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมเป็นควายสายเลือดมาแต่ใส่นอกครับนี่
ไว้สายพัฒนาเฮานี่ล่ะ
สายเลือดพัฒนาความสูงสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยสามสิบแปดค่ะ
ร้อยสามสิบแปดเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาแต้มเกี้ยมจ้ำครับผมขออ่องถุงน่องขาวเล็บแข้งเล็บขาดีเดี๋ยวยกไปแป๊บนึงฮะนี่แหละครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเป็นควายอ่างไง
จ้า
ขวัญดีครับผมขวัญหาบเงินหาบทองมีเบิดร้อยสามสิบแปดเนาะครับเนาะความสูง
จ้า จ้า
นี่ครับผม
เดี๋ยว
เบิ้งบันไทยเด้อครับ
ถ่ายถ่ายกันเนี่ย
สถานะตอนนี้คือท้องได้จักเดือนแล้วก็แม่
ท้องได้แปดเดือนกว่าแล้วค่ะ
แปดเดือนกว่าเด้อครับเด้อซื้อว่าแม่เหลืองทองนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นสายเลือดพัฒนาเฮาครับผมความสูงร้อยสามสิบแปด
จ้า
นี่ครับผมมีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผมผสมเจ้าเพชรเจริญ
จ้า
นี่ครับผมเพชรเจริญโอ้ใหญ่หนาดีเด้อครับเด้อพอพันนี่นะครับผู้ใดสนใจครับขอเบอร์โทรศัพท์นี่ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสามเด้อครับเด้อ
จ้า
ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามแม่จุ่มได้แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดได้หนึ่งแสนห้าหมื่นค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นนาะครับเนาะราคานี่เขาต่อรองได้บ่ครับผม
ต่อรองได้นิดหน่อยค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อครับเด้อหนึ่งแสนห้าหมื่นซื้อว่าแม่แม่ทองบ่
จ้าแม่เหลืองทองอ่ะล่ะ
แม่ทอง ครับผมแม่เหลืองทองควรก็ดีเด้อครับเด้อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
บ่อยตัวที่สองค่าทองล่ะ
ตัวที่สองขาทองเด้อครับเด้อประกันทองเนาะครับเนาะ
ค่ะรับประกันทอง
ขันบ่ทองก็คือยินดีคืนเงิน
แม่นค่ะ
รับประกันทุกอย่างบ่ครับขาทกขาถอนหางดอก
รับประกันทุกอย่างค่ะบ่มีโทกบ่มีดอกค่ะ
นี่ครับผม นมสีเต้าครบเด้อครับเด้อบ่แม่นหาครับผม
จ้า
นี่นะครับผู้ใดสนใจครับมาชมตัวจริงได้
จ้า
อยู่บ้านนาล้อม
นะลูกนะนะ
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อ นี่ครับผู้ใดสนใจครับผม
หน้าตาสวยอยู่ค่ะ หู้เสียงดีกินเก่ง ช่วงนี้ก็บ่มีหญ้าเนี่ย
มองได้กระแรงเบิดนะครับเด้อน้ำบ่มี
จ้า
มีอยู่ครับผมน้ำเคียนนะ แต่ว่ามองยังซี่บ่มีครับผมนี่ครับขวนก็ดี
จ้า
ขวนหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อเกี่ยวมาพี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ราคาเนี่ยเขาต่อรองกันได้ กำไรดำคาดขาครับผมนี่ครับ ถุงเท้าขาวเพิกบักพร้าวไง
จ้า
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ
บ่ค่ะ
ผู้ใดสนใจก็ มาชมตัวจริงได้หรือว่า โทรสอบถามได้ครับผมอ่าโอเคครับผมแม่เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับผมครับผมนี่เด้อครับโคมที่สองครับผมโอ้ตัวนี้เป็นโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อ
จ้า จ้า
แม่นี่ซื้อว่าจังไหนครับผม
แม่ใบเงิน
แม่ใบเงินนะครับเด้อนี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ
จ้า จ้า
ชัดเจนครับผมขออองถุงน่องขาว
จ้าอยู่จ้าจ้า
เป็นแม่ลูกลูกผู้เด้อครับเด้อ นี่ครับผมผู้ใดสนใจความสูงสูงเท่าไหร่ครับนี่
โอ้จ้า ร้อยสี่สิบสามจ้า
ร้อยสี่สิบสามอยู่ในท้องในห้องผสมยังไว้
ก้าวเจริญมีใบมีหลอดพร้อมจ้ะ
เก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อรับประกันนะครับเนาะ
รับประกันท้อง รับประกันค่ะ
นี่ครับตัวนี้เป็นลูกไซเด้อครับเด้อนี่
ยัดยัดยัด
ลูกไซชื่อว่าตะวันเนาะครับเนาะน้องตะวัน
จ้า
แม่มันนี่ลังลือๆออกมาเลยครับผม นี่
เดี๋ยว ยัดลูกยัดยัด
ตัวนี้เด้อครับเด้อชื่อว่าน้องตะวันครับผม ลูกตัวนี้เป็นลูกของพ่ออะไรครับนี่
สายเบิ่มค่ะ
เป็นลูกสายของเป็นหลานเบิ้มพันล้านเนาะครับเนาะ
ร้านเบิ่มจ้าเป็นสายเบิ่มค่ะ
นี่ครับผม
ยัดยัดยัด
นี่เด้อครับโอ้เบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับนี่ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อมาชมตัวจริงได้
เงินเลย เงินตอบเพิ่น
ควรก็ดีครับผม แม่ได้ลูกมาจากตัวแล้วก็ครับ
โมเมน เพิ่นว่าลูกแรกว่าซั่น
โอ้ลูกแรกครับผม
นี่ลูกที่สองค่าท้อง
ลูกที่สองขาทองทับเก้าเจริญมีใบมีหลอด
เมียนค่ะ จ้าใบบ่ได้มาลืม
ครับผมแต่ว่ารับ
<laughs> แต่งรับประกันสอดเอง
รับประกันทุกอย่างนะครับเด้อสอดอยู่นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับผู้ใดสนใจมาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ
จ้า
แม่ลูกคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้สองแสนหกหมื่นห้าพัน
สองแสนหกหมื่นห้าพัน
จ้า
แม่สูงร้อยสี่สิบสาม
แม่น
แม่สูงร้อยสี่สิบสามเด้อครับเด้อแม่ลูกลูกผู้ย่างดีครับผม
เดี๋ยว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 
บ่ค่อยมีเด้อครับลูกแม่ นี่ครับเบิ้งลูกไซส์เด้อครับนี่ เป็นหลานเบิ้มพันล้านเบิ้งบรรทายแม่เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับผมท้ายใหญ่ดีครับผม
อ่า
ผู้ใดสนใจครับมาชมตัวจริงได้
เดี๋ยว เดี๋ยวไทยปุ่นได้แม่เราจะหัน
ราคานี่เขาก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน
จ้าต่อรองได้ค่ะ
นี่ครับผม
นิดน้อย
โอ้ใหญ่ดีเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดอยากได้ควายสูงครับผม
จ้ามาส้มตัวจริงอยู่หนาคอกเลยค่ะ
มาชมตัวจริงเด้อครับเด้อบ่ฮอดดอกร้อยสี่สิบห้าบ่มี เท่านี้เก่านะครับผมร้อยสี่สิบสามนี่ก็ว่ามันไงแล้วล่ะครับ
หายาก
หายากเด้อครับเด้อควายซุมื้อนี่
จ้าจ้า
ส่วนมากก็ร้อยสามสิบห้าครับผมมันหลาย
โอ้คุณเธอจะ
ควายบ่มีตำหนิหยังนะแม่เนาะ
ว่าค่ะรับประกันค่ะ
รับประกันทุกอย่างครับผม
จ้ารับประกันทุกอย่าง
นี่เด้อครับเด้อ ใหญ่ดีอ้างดีเลี้ยงง่ายกินเก่ง
จ้า
สองแสนหกหมื่นห้าพัน เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสามเด้อครับเด้อ
จ้า
อยู่บ้านนาล้อมนะแม่เนาะ
จ้า
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผม ครับผมนี่โคมต่อไปเด้อครับเด้อ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกครับผมแต่ว่าแม่ยาวยาวครับผม นี่ครับผมลูก ลูกซ้ายเด้อครับเด้อคอกนี่มีตัวลูกซ้าย ตัวผู้ย่างดีอีกแล้ว
จ้ามีใบมีหลอดพร้อมนี่ค่ะ
นี่ครับผมตัวนี้เป็นลูกซ้ายของ
เบิ่มพันล้าน
ลูกพ่อเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ได้ ได้เดือนหนึงนะครับเนาะ
ได้เดือนสี่มื้อ
ครับผม
สี่มื้อนี่ล่ะ
นี่ครับผม เอฟ ซี ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาเตี้ยมเจียมจ้ำชัดเจนเด้อครับ
มันออกวันที่
อ่องสองเซนเลยครับผมนะ
ออกวันที่หก
ซื้อว่าจังไดครับตัวน้อยๆเนี่ย
น้องธันวา
น้องธันวาเด้อครับเด้อเดี๋ยวมาชมแม่ครับผม แม่นี่ซื้อว่าจังไดครับนี่
แม่กวางทอง
แม่กวางทองนี่เด้อครับโอ้ย หน้าตาดีครับผมตาเตี้ยมเจียมจ้ำชัดเจน นี่ครับแม่ก็ท้ายมะนาวตัดครับผม แม่กวางทองเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อเบิ่งบันไทย ท้ายเปิดดีเด้อครับ แม่ใหญ่ดี ลูกสายเบิ่มพันล้านนะครับมีใบมีหลอดพร้อมนะครับเนาะ
จ้า
กับแม่กวางทองได้ลูกมาจากตัวนะครับแม่นี่
บ่แม่นตัวที่สี่หรอบ่ฮะ
ตัวที่สามนี่
ที่สามนี่เห็นบ่ทับ ทับบันนี้ตัวที่สี่
อ๋อ ได้ลูกมาสามตัวแล้วนะครับเนาะ
จ้า
นะครับตัวนั้นเป็นลูกเพิ่นเป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับผม ชื่อว่าแม่กวางทองนะครับเด้อ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผมความสูงสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ร้อยสามแปดค่ะ
ร้อยสามสิบแปดครับผมว่ามันร้อยสี่สิบ เอฟซีไงพ่อม
สามแปด สามแปดบวกคือดอก
สามสิบแปดบวกเด้อครับเด้อทั้งไงทั้งยาว เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่แม่
เปิดได้สองแสนสองหมื่น
สองแสนสองหมื่น
แม่นต่อรอง
ราคาเนี่ยเขาต่อรองได้เนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อลูกเบิ่มพันล้านครับผมมีใบมีหลอด
ให้มาพอพันไหนก็ไปใส่เอา
นี่ครับผม เบิ่มก็ได้แล้วครับผมผู้เอาไป ตัวในท้องนี้ขึ้นแล้วเด้เห็นว่าขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าบ้านเด็ด
แต่บ่ต้องทับครับผมให้
บ้านทับค่ะ
นี่ครับผมได้เดือนหนึ่งนะครับ น้องธันวา แข้งขาใหญ่ดีนะครับเด้อลูกพ่อเบิ่มพันล้านครับผม ควายบ่มีตำหนิอย่างเนาะแม่เนาะ
บ่จ้าบ่
นี่นะครับเด้อเอฟซีครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ
รับประกันหมดค่ะ
นี่ครับ สองแสนสองหมื่นนะครับเนาะ
อ่า
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับนี่เด้อครับเด้อตัวต่อไปครับผม ควายแม่นางน้อย
จ้า
ตัวนี้เป็นสายเลือดมาใส่ครับผม
สายเลือด เทพมงคลเหรอค่ะ
สายเลือดเทพมงคลนะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม
จ้า
นี่ครับผมความสูงสูงเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ร้อยยี่สิบห้า คอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ไปลูกละ
ควายของก็ได้สิบเอ็ดเดือนค่ะ
สิบเอ็ดเดือนนะครับเด้อประกันไว้ร้อยยี่สิบห้านะครับนะความสูง
แม่นค่ะ ค่ะ
เป็นสายเลือดเทพมงคล นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อควายแม่นางน้อยควรดีครับผม
เป็นหน้าหวานนี่ดีตัว
ควรหาบเงินหาบท้องครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับเบิ่งบันไทยเลยครับผมนมซีเต้า บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่ค่ะ
รับประกันทุกอย่างเด้อครับเด้อขาทุกขาถอนหางดอก
บ่มีค่ะ
ไม่มีครับผมบ่แม่นว่ามีเด้อครับไม่มี นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาหน้าตาหวานดีครับผม
หน้าเพิ่นหวานดีคือหยังได้ล่ะ
นี่ครับผมตาเตี้ยมเข้มจ้ำ
ซอยเพิ่นน่ะ
คออ่องถุงน่องขาวเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจ แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดได้เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ราคานี่เฮาต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ค่ะต่อรองได้
ซื้อว่าน้องหยังเกาะ
เราออมทรัพย์ค่ะ
น้องออมทรัพย์เป็นสายเลือด เทพมงคล
ลูกยืนดีๆลูกยืนดีๆเออ
ยืนงามๆนี่ลูกละเอ้ย ให้เพิ่นสง่าผ่าเผยก็นั่นแน่ที่ นี่แหละครับเด้อมาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านนาล้อม
จ้า
ตำบลหยังก็ครับ
ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังค่ะ
ตำบล ครับผมตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู
จ้า
คอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อ หน้าตาดีสวยหวาน นี่ครับ เจ็ดหมื่นห้านี่ต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อครับเด้อนี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม ไม่มีตำหนินะครับ
จ้า
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับมีอีกบ่ครับนี่
นี่จะ <laughs> โซ่โซ่หลังไม่เหรอค่ะ
อ่าโอเคไปเอามาอีกครับผม
จ้าจ้า
นี่นะครับเด้อมาชมผมต่อไป แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดอยู่ดอกค่ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเด้อครับเด้อ
คุณแม่
นี่ครับผม บ่ได้เต็มปากเต็มคำเลยครับผมมันใหญ่ดีครับควายแม่นี่ซื้อว่าจังไดครับแม่นี่
ซื้อว่าเนื้อทองค่ะ
เนื้อทอง
แม่เนื้อทอง
เป็นสายเลือด
สายเลือดเพชรอุดรนะคะ
สายเลือดเพชรอุดรนะครับเด้อ นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ด้วยครับเนี่ยตัวนี้ลูกพ่อได้ครับเนี่ย
แม่นค่ะตัวผู้
นี่ครับผมเป็นสายเลือดเพชรอุดรนะครับเด้อนี่ครับผม
ยืนงามๆลูกยืนงาม
เบิ้งนะครับโอ้ยเบิ้งครับผมลูกเบิ่มพันล้านครับ
ๆยืนงามๆ
มางามครับแต่ตัวนี้นะ นี่ครับตัวนี้ก็ลูกเบิ่มพันล้านนะครับเด้อนี่ เบิ้งเอาเลยครับนี่เบิ้งขวัญจับตาดีครับ เป็นลูกชายของพ่อเบิ่มพันล้านใบหูฟ้อนล้ำเป็น นี่ครับผมงามดี แม่นี่เป็นสายเลือดเพชรอุดรนะครับเด้อ ขวัญตกสวงไส้ครับผม นี่ครับผมตรงกลางเลยครับผม
นี่ก็ตก ตกน้ำเลี้ยงแน่จักหน่อย
ตกน้ำเลี้ยงขวัญทับดอกใบก็มีนะครับเด้อ
ลูก ลูกกินนมแน่
ครับผมแข้งขานี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับใหญ่ดีหางเป็นพั่ว
ยาก็อึดแน่
นี่ครับผม
ครับ
ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงนะแม่เนาะ
จ้า
สถานะตอนนี้คือท้องว่างบ่ครับเนี่ย
อัน ทอดอันนั้นอันทับอันกล้วยลำกล้วยน้องบัวไว้จ้า
ทับป่ากล้วยหนองบัว
แม่น
ผ่านรอบไป
ย่างค่ะย่างค่ะ
ยังบ่ทันได้ผ่านรอบเด้อครับเด้อ
มีใบมีหลอดพร้อมเลยอย่างบ้านโซ่มันพันไหนพานรอบ
มีใบมีหลอดพร้อม เบื้องหน้าเบื้องตาครับควรจับตาดีเด้อครับเด้อปลายหูดำฟ้อนลำนี่ครับสายเลือดเพชรอุดร แม่ไงดีครับโอ้ยสวรรค์แต่แข้งขาไง
โอ้โหค่ะ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเป็นบ่ครับนี่
แมน
ตัวที่สองในท้องเด้อครับเด้อทับป่ากล้วยหนองบัว
แมนค่ะ
ตัวนี้ว่าจังไดครับนี่เปิดราคาเท่าไหร่นี่
ขอเป็นหลังไม้ได้ป่ะจ๊ะ
อ๋อตัวนี้ขอเป็นหลังไม้เด้อครับเด้อ
จ้าค่ะ
ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสามเด้อครับเด้อร้อยสี่สิบแปดครับผม แม่เนี่ย ประกันไว้ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วครับผม ควายบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะบ่
นี่ครับผมโอ้ยใหญ่ครับผม
จ้ะจ้ะ
ใหญ่ครับยาวเอาอีหละบักหลาบ่แม่นแม่โตเด้พุ่นน่ะแม่โตอยู่ในคอกพุ่นน่ะ นี่ครับผม
พูดพูดหน่อยก่อนน้องมาหาแม่
เบิ่งบ้านไทยเด้อครับผม ถ้าท้องแปดเก้าเดือนนี่ใหญ่คักเด้อครับนี่แม่นี่
จ้ะ
มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ
นางฝนนี่บ่อึดหญ้าก็อ้วนขึ้นข้าวเดียว
ครับผม
ทั้งลูกเพิ่นก็กินนมแน่
มีอีกบ่ครับ
บ่ค่ะหมดแล้วค่ะ
เบิดเท่านี้แม่นบ่ครับผม
จ้า
คัดสั้นกับเท่านี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับ ได้รับชมสวัสดีครับ